สวัสดีครับ ตอนนี้ได้รับภารกิจ พิชิตใจ ภรรยานะครับโดยการที่ว่าเราจะ ขูด มะพร้าวโดย The Rabbit นะนี่
ไปไหนลูก
วิธีการขูด ไม่ยาก
ปุ่นทำละ
แล้วก็ไม่ง่ายนะครับ เราเอามะพร้าวเนี่ยที่ผ่าโขบนะครับ
ไปปุ่นละ
ถูกันตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เพราะว่าอย่าง ปากมัน นะครับ อันนี้คือปากของกระต่ายครับเล่า ปุดไปตรงหน้าไปตรงหลัง
อ่ะกะ เป็นกันนะไอ้โจ๊ก
มาเป็นอ่ะ อันนี้มือปะโปนะครับ ทำไปตามความสนุกสนาน
เปิดขูดทำไม
อยากจะพูดเหรอ
เปิดขูดเป็น
เอานะครับ เอาคนขูดเป็นมา เผอิญว่ามันมีความสามารถ
แม่เบี้ยจะมาแล้วครับ
แม่แบ้ก็เถอะ
แม่แบ้จะมาแล้วครับ
เอาเถอะอู้แต่เลยดีกว่า
นี่นะคะจากที่ว่าเห็นไอ้โจ๊กขูดแล้วแบบ
ลมขึ้น
ลมขึ้นนะคะขูดก็มาเป็นนะคะเปิ้ลหมดที่ขูดตั้งในออกก่อนนะคะเปิ้ลต้องขูดตั้งนอก ก่อนนะคะนี่เปิ้ลต้องเอาข้างก่อนนะคะตุ๊บ
โอ้ยมันเนียน เนียนแน่
ตอนเด็กนี่คือถ้าจะกินขนม หวานขนมพิมพ์ขนมครกนี่ค่ะ จะต้องได้ ขูดมะพร้าวบะอันบ่ได้กินนะคะ ก็เลยจะเชี่ยวชาญมาก
ขอซูมไปใกล้ๆเลยนะ ครับเปรียบเทียบกับผมตะกี้นี่มันคนละเรื่องเลยนะครับ เด็กในเมืองกับเด็กบ้านนอกนะครับวัฒนธรรมแตกต่างกันนะครับความเชี่ยวชาญก็แตกต่างกันนะครับผมนี่ต้องบอกก่อนว่า อยู่ที่เชียงใหม่นะครับผมจะไม่ได้ขูดอย่างนี้นะครับแต่ผมก็มีตุ๊กตาเนี่ยไว้นะครับ
ไว้ประดับบ้าน
เพื่อ ประดับบ้านนะครับเดี๋ยวถ้าใครเห็นตุ๊กตาผมแล้วจะบอกว่ามันน่ารักมากเลยนะครับแต่ตุ๊กตาของพี่แอนนี่เป็นตุ๊กตาที่อันขูดมะพร้าวที่สำหรับเอาไว้ใช้งานจริงๆนะครับผมแล้วก็ไอตัวนี้ก็คือตัวที่พี่แอนคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กนะฮะก็เลยเนียนแนกอย่างอี้นี่
ใช้งานนะคะใช้งาน
เนี่ยแกจะเซ็ตแล้วนะครับ หนังเรื่องเหรอ
แม่แบ้
แม่แบ้
<laughs>
เกยมันเข้ามือเหรอ
เคยสิคะ
ไปได้ให้เหรอ
ก็แสบๆแต่ว่า อัน
สำเนียงมาละสำเนียงมาแต่ว่ามาละ
แต่ว่านะคะมันก็มาเจ็บเต้ากับที่เขาเต่า เมื่อก่อนมันนี่จะคมกว่านี้ เจ็บกว่านี้เวลาโดนนะคะ อันนี้มันยังว่าเขี้ยวมันบินไปห้องอะ
พี่แอนไปอยู่ห้องกับเปิ้ลอย่างฮ้องว่ากระต่าย
โอ้โห
อาจจะเป็นเพราะรูปทรงมันไงจะให้มันดูฟังมาดูหน้าฮักเขาจะบอกว่าเอาเฮียคุณปะเป้า มันก็ใช่เฮียมันเลยดูเหมือนดูหน้าฮักไงเป็นกระต่ายหน้าฮักดีนะครับแล้วก็ สมัยใหม่อ่ะพี่แอน
หืม
เปิ้ลก็เลยทำให้มันเป็นหลายๆแบบเลยมี
รูปทรงอย่างอื่นเนี่ยเนาะ
ลิงมีหมูมีแมวพูดถึงแมวพี่แอนบางพื้นที่ก็ฮ้องแมวบางพื้นที่ก็ฮ้องกระต่ายอันนี้แบบผิดนะครับ
แม่น เป็นอาจจะเป็นเพราะว่าแมวขูดมะพร้าวก็มันหยาบอีหรือเปล่าอืม
เออ ครับแต่อาจจะ
เหมือนเอาไปเป็นเอามาใส่
แฮมสุมาตัวครับถ่ายที่ตึกตะอี้นะครับกล้องแบตหมดขอโทษตัวครับ